สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูณัฐพล วงไลหรือครูโจ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับและเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนกันในวันนี้ก็คือการค้นหาข้อมูลนั่นเองสำหรับเรื่องการค้นหาข้อมูลนี้นะครับจะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ว 4.2 ตัวชี้วัดป.5 ข้อที่ 3 ครับซึ่งกล่าวไว้ว่านักเรียนจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ครับโดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้จำนวน 3 ข้อก็คือเมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลได้ครับ และนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลได้และที่สำคัญนักเรียนจะเกิดความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นกิจกรรมแบบ Active Learning ของเราในครั้งนี้ครับ เอาล่ะนักเรียนพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเรื่องการค้นหาข้อมูลนี่เนอะครูอยากจะถามนักเรียนก่อนเลยว่า ข้อ 1 ครับ นักเรียนเคยค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหรือไม่ครับ ใครเคยยกมือให้ครูเห็นหน่อยค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ หลายคนเลยเนอะหลายคนเคยค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วและคราวนี้ถ้านักเรียนเคยค้นหาข้อมูลแล้วนักเรียนใช้โปรแกรมใดในการค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตครับ โปรแกรมอะไรเอ่ย ทีละคนครับโปรแกรมแรกก็คือ โปรแกรมอะไรครับ ใช่ Google ไหม ยังไม่ใช่นะครูถามว่านักเรียนใช้โปรแกรมใดในคอมพิวเตอร์ของเราโปรแกรมอะไรบ้างครับ อาจจะมี Google Chrome ใช่ไหมใช้กันเยอะเลยมีอะไรครับMicrosoft Edge นะหรือสมัยก่อนมันถูกเรียกว่า Internet Explorer นั่นเองนะในปัจจุบันเนี่ยมันจะเปลี่ยนเวอร์ชันเนอะหรือเปลี่ยน rebrand เป็น Microsoft Edge แล้วนะครับอาจจะมี Mozilla Firefox อาจจะมี Safari แบบนี้เป็นต้นก็ได้นะครับเอาล่ะนี่คือโปรแกรมที่นักเรียนใช้ในการค้นหาข้อมูลเอาล่ะข้อต่อไป และเว็บไซต์ที่นักเรียนใช้ในการค้นหาข้อมูลคือเว็บใดครับ เว็บไซต์นะ เว็บไซต์ที่เรียนใช้ในการค้นหาข้อมูล ส่วนใหญ่จะตอบว่า Google กันใช่ไหม เพราะทุกคนน่าจะคุ้นเคยนะกับคำว่า google.com นะหรือ google.co.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลและเดี๋ยวเราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับโปรแกรมแล้วก็เว็บไซต์เหล่านี้กัน เมื่อนักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ได้แล้ว มีคำถามอีกหนึ่งข้อครับ ถ้านักเรียนจะค้นหาข้อมูลที่ต้องการเนี่ยนักเรียนจะค้นหาข้อมูลที่ต้องการอย่างไรให้สะดวกและรวดเร็วที่สุดครับ มีคอมพิวเตอร์มาตั้งที่ข้างหน้านักเรียนหนึ่งเครื่อง ต่ออินเทอร์เน็ตให้แล้วเรียบร้อย นักเรียนจะค้นหาข้อมูลที่ต้องการได้อย่างไรให้สะดวกและรวดเร็วครับ ทำอย่างไรเอ่ย บอกขั้นตอนครูมาหน่อยครับ ทีละขั้นเลย เปิดโปรแกรมใช่ไหม เปิดตั้งแต่เปิดคอมพิวเตอร์เลย เปิดคอมพิวเตอร์เสร็จเปิดโปรแกรม โปรแกรมอะไรล่ะครับGoogle Chrome นะ Internet Explorer หรือ Microsoft Edge Safari นะครับ Firefox แบบนี้เป็นต้นใช่ไหมเปิดโปรแกรมแล้วทำอะไรต่อครับ เข้าเว็บไซต์ Search Engine เข้าเว็บไซต์ Google โอเคครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนกันว่าสิ่งที่นักเรียนตอบมาเนี่ยใช่หรือไม่ เอาละเมื่อเราต้องการค้นหาข้อมูล เราก็จะเปิดโปรแกรมที่ใช้ในการเข้าอินเทอร์เน็ตขึ้นมา โปรแกรมเหล่านั้นเนี่ยที่นักเรียนตอบครูมาไม่ว่าจะเป็น Google Chrome ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer ที่เปลี่ยนชื่อเป็น Microsoft Edge แล้วเนี่ยนะครับนะหรือจะเป็น Mozilla Firefox หรือจะเป็น Safari หรือจะเป็นอื่นๆก็ตามนะ มันมีชื่อกลางอยู่ชื่อหนึ่งนะที่เป็นชื่ออย่างเป็นทางการเลยว่าเจ้าโปรแกรมนี้จะถูกเรียกนะว่าชื่อนี้ครับก็คือ เว็บเบราว์เซอร์ ใครเคยได้ยินคำว่าเว็บเบราว์เซอร์บ้าง หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะเว็บเบราว์เซอร์ก็คือโปรแกรมสำหรับเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ซึ่งอาจจะมีหลายค่ายอย่างที่นักเรียนตอบครูมานั่นเองครับ คราวนี้ถ้านักเรียนอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์ของตนเอง ครูอยากให้นักเรียนลองเปิดเครื่องและก็ลองทำตามครูเลยเนอะ เอาล่ะเมื่อนักเรียนเปิดเครื่องมาแล้ว ขอให้นักเรียนลอง เลือกโปรแกรมที่ใช้ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตขึ้นมาครับ ที่มีอยู่บนเครื่องนักเรียน วิธีการอย่างไรล่ะ วิธีการก็อาจจะเป็นแบบนี้ครับ คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start เพื่อเปิดโปรแกรมก็ได้ นี่คือขั้นที่ 1 พอ Start ขึ้นมาแล้ว นักเรียนก็ลองดูซิว่าโปรแกรมไหนที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะหรืออาจจะเป็นโปรแกรมที่นักเรียนใช้บ่อยๆนะได้แก่ Google Chrome ใช่ไหม แบบนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาได้เลย หรือบางคนอาจจะใช้ Microsoft Edge ก็ได้ หรือถ้านักเรียนไม่คลิกตรงนี้ ถ้าแถบ Taskbar ของนักเรียนเนี่ยมีโปรแกรมหรือมีไอคอนอยู่แล้ว นักเรียนก็คลิกตรงนั้นก็ได้ครับ ก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ลองดูนะครับว่าจะเปิดขึ้นมาได้หรือไม่ เอาละลองดูเนอะพอเปิดขึ้นมาแล้วทำอะไรต่อล่ะ นักเรียนลองพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ต่อไปนี้ดูครับ ก็คือ www.google.co.th หรือจะเป็น google.com แล้วก็กด enter ก็ได้ครับ แล้วลองดูซิว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างหรือหน้าตาอย่างไร ลองพิมพ์เลยนะ พิมพ์เลยครับ แสดงอย่างไรครับ ก็เป็นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมถ้าเป็น Internet Explorer หรือ Microsoft Edge ก็จะแสดงหน้าตาลักษณะนี้ หรือถ้าเป็น Google Chrome ก็จะแสดงหน้าตาลักษณะนี้คล้ายกันไหมครับ คล้ายกันเนอะ ตัวเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจะมีลักษณะที่สำคัญที่เหมือนกันก็คือ มีช่องสำหรับพิมพ์ URL หรือชื่อเว็บไซต์นั่นเอง นะครับ แล้วถ้านักเรียนเปิดเว็บไซต์เดียวกันอย่างเช่น Google นะก็จะแสดงหน้าเว็บ Google ลักษณะเดียวกันครับ ใครขึ้นหน้าต่างแบบนี้แล้วบ้างยกมือให้ดูหน่อย น่าจะได้แล้วนะ ลองทำตามไม่ทันนะครับนะ ถ้าไม่ทันลอง stop แล้วก็ลองทำให้ทันก่อน แล้วค่อยกด play เพื่อดูวิดีโอต่อไปนะ เอาล่ะ ถ้านักเรียนทำทันแล้ว เรามาต่อกันเลยนะครับ ถ้านักเรียน จะค้นหาข้อมูลที่สนใจทางอินเทอร์เน็ต นะเราก็จะต้อง ป้อนชื่อเว็บไซต์ที่เป็น Search Engine ลงไป อย่างเช่น google.co.th หรือจะเป็น google.com ใช่ไหมครับ แต่ถ้านักเรียนไม่รู้ชื่อ นะไม่รู้ชื่อเว็บไซต์ที่ต้องการเนี่ย นักเรียนจะทำอย่างไรครับ ไม่รู้ชื่อเว็บไซต์เลยอยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ เอ๊ะแต่เราไม่รู้ว่าเว็บไซต์นั้นคือเว็บไซต์อะไรทำอย่างไรล่ะ นักเรียนก็จะ ตามธรรมชาติของเราครับ นักเรียนน่าจะเคยแล้วก็คือพิมพ์คำค้นลงไปในเว็บไซต์ google.com เลยใช่ไหมครับ เราก็จะเจอข้อมูลที่ต้องการเนอะดังนั้นเจ้าเว็บไซต์ Google เนี่ยมันจึงถูกเรียกว่า Search Engine ครับ นะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลได้หลากหลายและก็มากมายเลย และก็เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้กันทั่วโลกครับ ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยนะเราสามารถเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า google.co.th ก็ได้ เว็บไซต์ที่จะแสดงขึ้นมาก็จะแสดงเป็นภาษาไทยให้นักเรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้อ่านค่อนข้างง่ายครับ แต่ถ้านักเรียนอยากจะเข้า google.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ผลการค้นหาก็จะไม่ต่างกันมากครับ นี่ก็คือการค้นหาข้อมูลเบื้องต้นด้วยการเปิดเว็บเบราว์เซอร์และก็การใช้ Search Engine ที่ชื่อว่า google.co.th ครับ คราวนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ ได้รู้จักเว็บเบราว์เซอร์ได้รู้จัก Search Engine มาแล้ว คำถามครับ ข้อแรกครูอยากจะถามว่า อ้าว Search Engine คืออะไรล่ะ ได้ยินคำว่า Search Engine มาแล้ว Search Engine คืออะไรครับ คือ Google ใช่ไหมครับ ใครคิดว่า Search Engine คือ Google ยกมือครับ ไม่ใช่นะ Search Engine ไม่ใช่ Google นะครับ Search Engine คืออะไรล่ะครับ Search Engine คือซอฟต์แวร์นะหรือระบบที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลซึ่ง Google คือเครื่องมือหนึ่งที่เป็น Search Engine ครับ แต่ในโลกนี้มี Search Engine ตั้งหลายตัว มี Search Engine ตั้งหลายตัวนะ ไม่ได้มีแค่ Google อย่างเดียวนะ ดังนั้นนักเรียนลองตอบครูสิครับว่า เว็บไซต์ที่เป็น Search Engine เนี่ยมีอะไรบ้าง ขอสัก 3 เว็บไซต์ครับ 1 ต้องตอบได้แล้ว เว็บไซต์ที่ 1 ที่ใช้บ่อยๆ Google ใช่ไหมgoogle.co.th เว็บไซต์ที่ 2 ล่ะ google.com ไม่เอานะครับ เอาเว็บไซต์อื่นนะ google.co.th กับ .com เนี่ยคือ Google เหมือนกันนะ อะไรครับ อย่างอื่นบ้าง Google นักเรียนเคยใช้ bing.com ไหมครับ bing.com ถ้ายังไม่เคยลองค้นหาลองเปิดดูก็ได้ครับว่า bing.com หน้าตาเป็นยังไง bing.com นี่เป็น Search Engine เหมือนกัน แต่ว่าผู้พัฒนา Bing ก็คือบริษัท Microsoft นั่นเองครับได้ 2 แล้วได้ 2 แล้ว แต่ครูต้องการ 3 ใช่ไหม3 คืออะไรครับ หาอีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งไม่รู้นักเรียนจะเคยใช้หรือเคยเห็นหรือไม่ อีกตัวหนึ่งก็คือ yahoo.com นั่นเองครับ yahoo.com นักเรียนลองค้นหาดูก็ได้ครับ นี่ก็คือ Search Engine อีกตัวหนึ่ง แต่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะ Search Engine บนโลกใบนี้ยังมีอีกหลายค่ายเลย หลายเว็บไซต์เลย ถ้านักเรียนอยากรู้นักเรียนสามารถค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ หรือถ้านักเรียนอยากจะค้นหาข้อมูลนักเรียนก็สามารถใช้ Search Engine หลักที่นิยมกันทั่วโลกก็ได้นะครับ อาจจะเป็น Google อาจจะเป็น Bing อาจจะเป็น Yahoo แบบนี้เป็นต้นก็ได้นะฮะ เอาละนี่ก็คือเรื่องของการค้นหาข้อมูล ได้รู้จักเว็บเบราว์เซอร์แล้ว ได้รู้จัก Search Engine แล้วครับ ต่อไปเรามาลองใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์และก็ Search Engine เพื่อค้นหาข้อมูลกันดูนะครับ ด้วยการค้นหาคำว่าศาสตร์พระราชาครับให้นักเรียนเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้ Search Engine สักหนึ่งตัวนะ ในที่นี้อาจจะเป็น Google ก็ได้ครับ แล้วก็ค้นหาคำว่าศาสตร์พระราชาครับ ด้วยการพิมพ์คำว่าศาสตร์พระราชาลงไปในช่องค้นหาของ Google ได้เลยครับทุกคนครูอยากให้ลองทำตามนี้นะครับค่อยๆทำตามไปพร้อมๆกัน แล้วก็สังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนอะว่าเครื่องของเรา เครื่องของเพื่อน เครื่องของเพื่อนๆคนอื่นหรือของครูเนี่ยจะเหมือนกันหรือไม่ครับทันไหมเอ่ย พิมพ์คำค้นลงไปได้เลยนะครับ หลังจากพิมพ์คำค้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะนี้เนอะคำว่าศาสตร์พระราชา ซึ่งระบบ Google เนี่ยก็จะมี keyword ขึ้นมาให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยนะอย่างเช่นศาสตร์พระราชาคือศาสตร์พระราชาภาษาอังกฤษศาสตร์พระราชาคืออะไรอะไรเงี้ยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย แต่ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่าศาสตร์พระราชาอย่างเดียว ก็พิมพ์เท่านี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนกดปุ่ม Enter ได้เลยครับบนคีย์บอร์ดหรือจะกดปุ่มคำว่าค้นหาบนหน้าจอก็ได้ เราก็จะเจอเว็บไซต์มากมายเลย ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคำว่าศาสตร์พระราชาครับ เห็นไหมครับ ทุกคนเหมือนครูไหม อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนอะ นี่คือสิ่งที่ Google ค้นหามาให้เราครับ ด้วยการใช้ keyword คำว่าศาสตร์พระราชา นะหลังจากที่ได้เว็บไซต์ต่างๆ เหล่านี้มากมายแล้ว ก็จะมีเว็บไซต์ที่มีข้อมูลครบถ้วนถูกต้องบ้าง อาจจะมีเว็บไซต์ที่มีข้อมูลบางส่วนบ้างนะครับ นักเรียนก็ต้อง เลือกเว็บไซต์ที่เรียนต้องการ คราวนี้วิธีการเข้าถึงทำอย่างไรล่ะ เราสามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยครับ นะ อย่างเช่นเราเห็นลิงก์แรกนะมี keyword ที่เราสนใจก็คือคำว่าศาสตร์พระราชานะแล้วก็มีเนื้อหาน่าจะใช่แหละ น่าจะมีข้อมูลที่เราต้องการ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปได้เลย หรือนักเรียนอาจจะคลิกขวาแล้วก็เลือก แท็บใหม่ก็ได้ครับ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ก็จะเปิดแท็บใหม่ให้กับนักเรียน ตัวแท็บที่เป็นผลการค้นหาก็ยังอยู่ที่แท็บเดิมครับ หลังจากที่นักเรียนกดปุ่ม Enter แล้วนะครับ นักเรียนก็จะเจอข้อมูลมากมายเลย ซึ่งถ้านักเรียนสนใจข้อมูลในส่วนไหนนักเรียนสามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยครับ หรือนักเรียนอาจจะทำการคลิกเมาส์ขวา แล้วก็เลือกแท็บใหม่หรือเลือกเมนูที่ปรากฏอยู่ก็ได้ครับ ถ้านักเรียนเลือกแท็บใหม่ ข้อมูลในเว็บไซต์นั้นก็จะไปเปิดแท็บใหม่ให้กับนักเรียนครับนะหรือถ้านักเรียน คลิกเข้าไปเลย ข้อมูลก็จะปรากฏทันทีเลยนะโดยการทับหน้าต่างเดิมไปเนอะคราวนี้นักเรียนก็ต้องเลือกแล้วว่านักเรียนจะต้องการแสดงข้อมูลในลักษณะไหนถ้านักเรียนเลือกแท็บใหม่ ข้อมูลใหม่ก็จะเปิดขึ้นมาจะไม่ทับแท็บเก่านะครับลองดูเลยนะครับ สมมุติว่าครูเลือกแท็บใหม่ ครูก็จะได้แท็บใหม่หรือหน้าต่างใหม่แบบนี้นะครับ ในที่นี้ครูเลือกหน้าต่างใหม่เด้อก็จะปรากฏหน้าต่างใหม่ปรากฏขึ้นมา เป็นเว็บไซต์ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์พระราชาครับ เมื่อได้ข้อมูลแล้วนักเรียนลองสืบค้นข้อมูลดูว่า เว็บไซต์นี้ให้ข้อมูลตามที่นักเรียนต้องการหรือไม่ เมื่อได้ข้อมูลที่สนใจแล้ว หรือนักเรียนกำลังศึกษาหน้าเพจนั้นๆอยู่ ถ้าหากต้องการย้อนกลับไปก่อนหน้า นักเรียนสามารถคลิกปุ่มย้อนกลับได้เลยครับ ตามรูปที่แสดงอยู่ตรงนี้เลย นี่ก็คือการใช้เว็บเบราว์เซอร์และก็ Search Engine ในการค้นหาข้อมูลเบื้องต้นครับ ซึ่งครูมีสิ่งที่นักเรียนจะต้องพึงระวังอย่างหนึ่ง ที่จะต้องเน้นย้ำกันบ่อยๆเลยก็คือ การเข้าไปค้นหาข้อมูลที่เว็บไซต์ใดนั้น ถ้านักเรียนใช้คำที่มีความหมายกว้างมากเกินไป ข้อมูลที่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลที่มีความหมายกว้างๆไม่ตรงประเด็น นะ ถ้านักเรียนอยากจะได้ข้อมูลที่ตรงประเด็นนักเรียนก็ต้องใช้คำค้นที่กระชับชัดเจนสื่อความหมายแล้วก็ตรงตามคำที่เราต้องการครับนักเรียนก็จะค้นหาข้อมูลตามที่เราต้องการได้ นี่ก็คือตัวอย่างเบื้องต้นเนอะคราวนี้ หลังจากนักเรียนลองทำตัวอย่างนี้แล้ว ครูมีตัวอย่างที่2ที่อยากจะให้นักเรียนลองทำอีกหนึ่งกิจกรรมครับ โดยตัวอย่างที่2เนี้ย สมมุติว่าเรากำลังศึกษาเรื่องพลังงานทดแทน และสนใจเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะใช้คำค้นว่าอะไรดีครับ ใครคิดว่าเป็นพลังงานทดแทนยกมือหน่อยพลังงานทดแทนครับมีไหมครับ หรือใครคิดว่าเราจะค้นคำว่าพลังงานแสงอาทิตย์ไปเลย นะเพราะเราสนใจพลังงานแสงอาทิตย์ยกมือครับ ถูกต้องนะครับเราน่าจะใช้คำค้นที่เจาะจงไปเลยตามที่เราได้ข้อสรุปไว้ก่อนหน้านี้ก็คือเราสามารถใช้คำค้นว่าพลังงานแสงอาทิตย์ได้เลยเพราะถ้าเราใช้คำว่าพลังงานทดแทน เราจะเจอ ข้อมูลเกี่ยวกับพลังงานทดแทนเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ก็มีพลังงานลมก็มีพลังงานเชื้อเพลิงด้านอื่นๆก็มาด้วยนะครับจะเห็นว่าข้อมูลมันค่อนข้างกว้าง แต่ถ้านักเรียนค้นหาคำว่าพลังงานแสงอาทิตย์นักเรียนจะเจอข้อมูลที่นักเรียนต้องการทันทีเลยครับนี่คือการค้นหาแบบเจาะจงนั่นเองคราวนี้ถ้านักเรียนต้องการเฉพาะภาพล่ะทำอย่างไรครับ ภาพเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ ต้องการเฉพาะภาพทำอย่างไรครับ เจ้า Google เนี่ยมีเมนูอันหนึ่งที่เป็นเมนูที่เกี่ยวกับการค้นรูป นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนักเรียนจะเจอข้อมูลที่เป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์เท่านั้นครับ ลองทำตามดูนะว่าจะได้ข้อมูลที่ต้องการหรือไม่ นี่ก็คือการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองและเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมต่อไปกันครับกิจกรรมที่ครูจะให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมกันทำก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่าเรียนรู้บนอินเทอร์เน็ตครับโดยในกิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนแล้วค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับธงชาติไทยโดยใช้คำค้นว่าธงชาติไทยครับ ตอนนี้ครูอยากให้นักเรียนทุกคนจับคู่กับเพื่อนได้เลยครับแต่ถ้าใครเรียนด้วยระบบออนไลน์เนอะผ่านระบบออนไลน์นักเรียนก็สามารถทำงานนี้ได้ด้วยตนเองก็ได้ครับหรือตามความสะดวกถ้าคุณครูสามารถแบ่งกลุ่มหรือจับคู่ให้กับนักเรียนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับแต่ถ้า onsite ครูอยากให้นักเรียนทุกคนจับคู่กับเพื่อนเลยครับ เอาล่ะเมื่อนักเรียนทุกคนมีคู่แล้วให้นักเรียนค้นหาข้อมูลโดยใช้คำค้นว่าธงชาติไทยครับแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ 1. ประเทศไทยมีธงชาติใช้มาแล้วกี่รูปแบบ แต่ละรูปแบบมีลักษณะอย่างไร จดไว้นะครับนี่คือคำถามที่นักเรียนต้องตอบให้ได้ด้วยการไปค้นหาข้อมูลนะ ข้อ2ครับนักเรียน ต้องตอบคำถามว่าธงชาติไทยแต่ละรูปแบบใช้ในช่วงปีพ.ศ.ใดครับ นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องไปค้นหาข้อมูลมานะยังไม่หมดนะครับ ธงชาติไทยในปัจจุบัน มีลักษณะของสีเป็นอย่างไร นี่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ข้อมูลแล้ว ครูอยากให้นักเรียนทุกคนทุกคู่เนี่ยพิจารณาข้อมูลแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ข้อมูลที่ได้ มีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่อย่างไร เราต้องการเกี่ยวกับธงชาติไทยเพื่อมาตอบคำถามต่อไปนี้เอ๊ะข้อมูลที่ได้เนี่ยจากคำค้นหรือจากเว็บไซต์ที่เราเข้าไปค้นหาข้อมูลเนี่ยมีความสอดคล้องตรงตามที่เราต้องการไหม ข้อ2ครับข้อมูลที่ได้มาจากแหล่งใดบ้างมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ตอบให้ได้นะเว็บไซต์นี้มีความน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะเหตุใด3ครับใครเป็นผู้เขียนข้อมูลนั้น การค้นหาข้อมูลที่ดีน่าจะระบุผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลได้เนอะเพื่อเป็นแหล่งอ้างอิงนะครับและ4ครับข้อมูลนั้นนำมาเผยแพร่เมื่อใด ลองตอบคำถามด้วยการใช้คำค้นว่าธงชาติไทยและก็ลองพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ดูครับครูให้เวลานักเรียนแต่ละคู่ ทำงานนี้เป็นเวลา15นาทีนะครับน่าจะตอบคำถามได้ละเอียดถี่ถ้วนพอสมควรเอาล่ะเริ่มได้เลยครับ ตอนนี้ครบ15นาทีแล้วเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยทำงานเสร็จไหมครับสามารถตอบคำถามได้ครบถ้วนไหมครับ ใครทำงานเสร็จแล้วยกมือหน่อย ส่วนใหญ่เสร็จแล้วเนอะดังนั้นเรามาดูกันซิว่า จากที่นักเรียนค้นหาข้อมูลเราได้คำตอบอะไรบ้างเดี๋ยวให้ทุกกลุ่มทุกคู่ลองนำเสนอข้อมูลดูนะครับเอาล่ะข้อ1ประเทศไทย มีธงชาติใช้มาแล้วกี่รูปแบบ คำตอบคือกี่รูปแบบครับ กี่รูปแบบเอ่ย จะเหมือนกันไหมครับ7 รูปแบบครับนะมี7รูปแบบแต่ละรูปแบบมีลักษณะอย่างไรเราก็จะได้คำตอบแบบนี้ครับรูปแบบที่1เป็นธงพื้นสีแดงทั้งผืนเลย นะจนกระทั่งถึงรูปแบบที่7รูปแบบปัจจุบันเราเรียกว่า ธงไตรรงค์นั่นเอง เหมือนกันไหมครับ ใครไม่เหมือนมีไหม ถ้าไม่เหมือนต้องลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมดูซิเราได้จากแหล่งข้อมูลไหนมาข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่ ลองดูนะครับต่อไปข้อ2ครับ นักเรียนค้นหาข้อมูลแล้วก็ตอบคำถามว่า ธงชาติไทยแต่ละรูปแบบใช้ในช่วงปีพ.ศ.ใด ลองตรวจสอบข้อมูลดูซิว่าของครูกับของพวกเรานะของเพื่อนๆตรงกันหรือไม่ รูปแบบที่1นะเริ่มต้นตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราชหรือปีพ.ศ. 2325 และ ในรูปแบบที่ 7 รูปแบบปัจจุบันใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. ใดครับพ.ศ. 2460 เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันใช่ไหมครับแสดงว่าเราค้นหาข้อมูลได้ถูกต้องตรงกันนะ เอาละ และข้อ 3 ธงชาติไทยในปัจจุบันมีลักษณะของสีเป็นอย่างไรครับ ร่วมกันตอบพร้อมๆกันเลย เรามีกี่สีครับมี3สี3สีนี้ชื่อว่าธงไตรรงค์ใช่ไหมสีแดงหมายถึงชาติและความสามัคคีของคนในชาติสีขาวหมายถึง ศาสนานะสีน้ำเงินก็คือ พระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศนั่นเองนี่ก็คือธงไตรรงค์ได้ข้อมูลเหมือนกันใช่ไหมครับ หลังจากได้ข้อมูลมาแล้วยังไม่จบใช่ไหมครูให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลดูซิว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ สอดคล้องไหมครับสิ่งที่นักเรียนได้มา สอดคล้องเนอะตรงกับที่เราต้องการเพราะข้อมูลที่ค้นหาเนี่ยตรงตามหัวข้อตรงตามคำถามหรือตรงตามข้อมูลที่เราต้องการเลยแล้วก็มีความครบถ้วนมีที่มามีผู้เขียนมีข้อมูลอื่นๆครบถ้วนเลย คราวนี้ลองพิจารณาต่อสิว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยมาจากแหล่งใดมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ นะในที่นี้เพื่อนนำเสนอว่ามีความน่าเชื่อถือ เพราะ เพื่อนนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ หอมรดกไทยนั่นเองนะก็คือเว็บไซต์ thaiheritage.net ลองเข้าไปดูนะถ้าใครไม่ได้เข้าเว็บไซต์นี้อาจจะลองเข้าไปค้นหาดูก็ได้ว่ามีข้อมูลเหมือนกับที่เราค้นหามาหรือไม่ ใครเป็นผู้เขียนข้อมูลนั้น ส่วนปฏิบัติการเครือข่ายนะหรือสททกชนั่นเอง กรมทหารช่างค่ายภาณุรังสีนะนี่คือผู้ที่ให้ข้อมูล และข้อมูลนั้นนำมาเผยแพร่เมื่อใด วันที่ 6 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2559 นั่นเองครับนี่ก็คือการพิจารณาข้อมูลที่ได้มาซึ่งถือได้ว่าข้อมูลนั้นมีความน่าเชื่อถือพอสมควร นักเรียนรู้ไหมครับทำไมครูถึงให้นักเรียนค้นหาข้อมูลแล้วต้องพิจารณาข้อมูลเหล่านี้ด้วยล่ะ เพราะอะไรครับ เพราะข้อมูลทั้งหลายที่เราค้นหามาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ย นะเราอาจจะเจอเว็บไซต์มากมายเลยที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้อง แต่บางเว็บไซต์อาจจะมีข้อมูลไม่ครบถ้วนบ้าง มีข้อมูลที่ผิดพลาดบ้าง หรือบางเว็บไซต์อาจจะมีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องเลย เราก็ต้องพิจารณาหาข้อมูลที่รอบด้าน หาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาประกอบการพิจารณาร่วมกัน และที่สำคัญข้อมูลนั้นถ้ามีแหล่งที่มา ถ้ามีผู้เขียน ถ้าระบุวันเดือนปีที่เขียน เราก็จะ อ้างถึงได้ว่าข้อมูลนี้มีความน่าเชื่อถือพอสมควรนะครับ แต่ที่สำคัญเราสามารถประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้จากประเภทของเว็บไซต์ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการสำนักข่าวหรือองค์กรต่างๆ ก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่าเว็บไซต์ที่สร้างโดยบุคคลทั่วไปเนอะ หรือบางข้อมูลอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ถ้าเราได้ข้อมูลที่เก่ามากเกินไป ข้อมูลอาจจะเก่าไปแล้ว หรือข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ ดังนั้นอาจจะต้องดูที่เวลาในการเผยแพร่ข้อมูลนั้นด้วย นี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากให้นักเรียนได้พิจารณาในการค้นหาข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องน่าเชื่อถือและตรงตามความต้องการครับ คราวนี้เมื่อนักเรียนเรียนถึงตรงนี้ เรามาทำแบบทดสอบกันหน่อย แบบทดสอบข้อแรก นักเรียนดูภาพนี้นะ จากภาพนักเรียนจะเลือกใช้คำค้นหาข้อมูลใดครับ ใช้คำค้นว่าอะไรดีครับ 1. ปลา 2. ปลาน้ำจืด 3. ปลากัดจีน หรือ 4. ปลาสวยงามดีครับ เพื่อให้ได้รูปภาพรูปนี้นะ น่าจะใช้คำค้นว่า ปลากัดจีนแน่นอนครับ เพราะเป็นคำค้นที่ตรงประเด็นเนอะ น่าจะได้ภาพนี้แน่นอน ดังนั้นเจาะจงไปเลยว่าเราต้องการภาพปลากัดจีน ข้อต่อไปครับ ข้อใดเป็นการใช้คำเพื่อค้นหาข้อมูลแบบเจาะจง 1. ผลไม้ 2. ขนมหวาน 3. ข้าวหอมมะลิ หรือ 4. อาหารรสจัดครับ อันไหนเจาะจงครับ ผลไม้เจาะจงไหม ขนมหวานล่ะ ข้าวหอมมะลิล่ะ หรืออาหารรสจัดครับคำตอบก็คือ ข้าวหอมมะลินั่นเองเอ๊ะผลไม้ทำไมไม่เจาะจงล่ะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าผลไม้อะไรใช่ไหมก็จะได้ข้อมูลผลไม้มาเยอะแยะไปหมดเลย ขนมหวานก็เช่นเดียวกัน อาหารรสจัดก็เช่นเดียวกัน แต่ข้าวหอมมะลินี่เจาะจงเนอะก็จะได้ข้อมูลหรือรูปภาพเกี่ยวกับข้าวหอมมะลิเท่านั้น ยังมีอีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อใดเป็นการใช้คำเพื่อค้นหาข้อมูลแบบไม่เจาะจง คราวนี้ไม่เจาะจงบ้างนะ แมว ไก่แจ้ ปลากัดจีน สุนัขพันธุ์บางแก้ว อันไหนไม่เจาะจงครับ รู้ไหมครับคำตอบก็คือข้อ 1 นั่นเองถูกต้องนะครับเพราะแมวเนี่ยเป็นการค้นหาแบบไม่เจาะจงนะถ้าระบุพันธุ์ลงไปด้วยเนี่ยว่าเป็นแมวอะไรเราก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น แต่ไก่แจ้ปลากัดจีนสุนัขพันธุ์บางแก้วอันนี้เป็นการเจาะจงถึงสายพันธุ์ลงไปด้วย นี่ก็คือแบบทดสอบชวนคิดที่ให้นักเรียนได้ลองคิดลองทำกันนะครับคราวนี้เมื่อนักเรียนเรียนถึงตรงนี้แล้วนักเรียนได้ตอบคำถามนักเรียนได้ทำกิจกรรมไปแล้วนักเรียนลองประเมินตนเองดูสิครับว่า ความรู้ที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้เนี่ย นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างครับ เรื่องอะไรเอ่ย การค้นหาข้อมูลใช่ไหมนักเรียนได้รู้จักคำว่าเว็บเบราว์เซอร์ไหมครับรู้จักแล้วเว็บเบราว์เซอร์คืออะไรเอ่ย คือ โปรแกรมใช่ป่ะโปรแกรมที่ใช้ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับแล้ว Search Engine ล่ะ Search Engine คือโปรแกรมที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลถูกต้องนะครับยกตัวอย่างสิ Search Engine ได้แก่อะไรบ้าง Google ใช่ไหมครับ Bing ใช่ไหมครับ Yahoo โอเคฮะ คราวนี้นักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรบ้างเอ่ยนะขอคำตอบสักหนึ่งคนครับ เอาความรู้นี้ไปใช้ใน การสืบค้นการค้นหาข้อมูลให้ตรงตามความต้องการให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองมากที่สุดใช่ไหมครับโอเคนี่คือสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้และสามารถนำไปใช้ได้ดังนั้นในการเรียนครั้งนี้ครูคิดว่านักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง3ข้อดังนี้เลยก็คือนักเรียนได้อธิบายเกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลได้ นักเรียนได้ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับการค้นหาข้อมูลและได้ลองทำลองปฏิบัติใช่ไหมครับผ่านกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมเป็นคู่นั่นเอง นะนี่ก็คือสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในครั้งนี้เรื่องของการค้นหาข้อมูลครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ